อ่าครับผมสวัสดีครับ วันนี้อู่คิงเจริญยนต์ ได้เลิกเอา พี่ยักษ์ใหญ่ออกมาล้างครับ ล้างไว้รอทำสี ตอนนี้หมดงบแล้วครับ คนที่นัดว่าจะเอาเงินมาให้ถ้าเขาให้วันไหนก็ คงได้ทำสีครับ ตอนนี้ต้องล้างจอดไว้ก่อนงบน้อยครับค่อยๆทยอยทำ น้องพีครับ หลานชายในบ้าน ดูความขยันของน้องครับ เมื่อวานได้รับความอนุเคราะห์อนุเคราะห์จากช่างธงครับมาเดินสายไฟ ยกบันไดให้ตอนนี้บันไดขึ้นลงได้ปกติดีครับ เป็นปั๊มสองทาง
แน่ๆสายยางครับ โทรศัพท์อยู่ไหน
พ่นสีดำกันสนิมไว้ครับ เผื่อปีนี้ไม่มีงบทำสีก็จะใช้สีดำไปก่อน คิงเจริญยนต์ลงทุนไปเยอะครับปีนี้ ทำให้หมุนเงินไม่ทัน หากใครสนใจ อยากจะขอซื้อ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นครับ บอกได้คำเดียวว่าคันนี้สุดจริงครับ เพราะเป็นรถอู่ทำใช้เอง สุดทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ของแท้มาตรฐานทุกอย่างครับคันนี้ แค่เห็นบันไดแวบๆเมื่อกี้ก็รู้ว่าคันนี้สุดจริง บันได S-Beam หน้าห้า อืม ทีมช่างอยู่พร้อมทุกคนครับ
โล่งๆอยู่ในปูนด้วยรถได้เอาทางกอง มันมีกล้อง ทางอะไร ทางปั๊มลม ปั๊มลมใหญ่นะ
ใช้งานง่ายใช้งานสะดวกดูแลรักษาง่ายแน่นอนครับคันนี้
เหลืองมากปั๊มเล็กกว่า
จากประสบการณ์ของ
ใช้ คุณเก่งสั่งมาตั้งสามจาน
คิงเจริญยนต์
คนคนกัน เออคนคนละ
ที่ซื้อรถมาใช้แล้วเจอปัญหาในหลายๆอย่าง
พี่ พี่ฉีดดินข้างล่างออกด้วยลูก
เราก็เลยได้แก้ปัญหาทุกจุดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ
ล้างเสร็จเดี๋ยวพ่อจอยพาไปซื้อไม้เบ็ด
ลังเครื่องมือสองลัง ใหญ่มาก เหลือสีกับระบบไฟ อันนี้ต้องอยู่ที่
น้องกูแมงไม่ขึ้นหรอกไอ้โจ้
งบประมาณแหละครับว่าเขาจะเอาตังค์มาจ่ายวันไหน
การใช้สัตว์ เลิกกันนี้เลย แล้วยกอันนี้ขึ้นเอา
ปั๊มลมนะ ปั๊มลมมันรั่ว